สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวภัยบายช่องคำรณสวัสดีนะคะ วันนี้ครัวประไพจะชวนพี่ๆทุกคนเข้าครัวนะคะ มาแปรรูปเผือกนะคะ เป็นแบบเส้นรสเค็มนะคะ แบบง่ายๆนะคะนำไปทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบนะคะก็จะมีเผือกนะคะ วันนี้หนูขอใช้เผือกหัวใหญ่นะคะ ถ้าในกรณีที่เราไม่มีเผือกหัวใหญ่นะคะ เราก็หาซื้อเผือกหัวเล็กได้นะคะ จะตกอยู่ที่ประมาณกิโลละ 30-40 บาทนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เราก็เลือกนะคะมาทำได้นะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับช่วงนะคะของเผือกด้วยนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้ก็อาจจะถูกหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีใบเตยนะคะ เพิ่มกลิ่นหอม เนยเค็มนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ในกรณีที่เราไม่มีเนยเค็มก็ใช้เนยจืดนะคะ ประมาณ 200 กรัมต่อเกลือนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีนะคะน้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะคะ วัตถุดิบในการทำก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เราก็จะนำเผือกนะคะมาปอกเปลือกนะคะ เวลาปอกนี้ให้ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ จะลดความคันได้นะคะ วันนี้หนูซื้อมานะคะ จะหัวใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะมาสไลด์เผือกแบบเส้นกันนะคะ ก็จะใช้มีดสไลด์แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเผือกของเรานะคะ มาสไลด์นะคะ ใหญ่หน่อย เครื่องสไลด์นะคะ มันก็จะปรับได้นะคะ ประมาณ3ระดับนะคะ ชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใบมีดคมมากนะคะ เส้นออกมาเสมอกันแล้วก็สวยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ออกมาสวยมากเลย เส้นเท่ากันเลยนะคะ เวลาทอดนะคะ ก็จะกรอบสวยนะคะ หลังจากที่สไลด์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะนะคะ แบบนี้ออกจากกันนะคะ เวลานำไปทอดนะคะ จะได้ไม่ติดกันนะคะ แบบนี้ หนูก็จะเทน้ำมันปาล์มนะคะ ใส่ในกระทะนะคะ แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันใหม่นะคะ ในการทอดนะคะ จะดีมากเลยนะคะ ถ้าใช้น้ำมันเก่าๆเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะมีกลิ่นหืนนะคะ เวลาทอดนี่ก็ทอดครั้งเดียวเลยค่ะ ให้จบเลย แล้วก็เอาน้ำมันไปทำอย่างอื่นนะคะ แต่สำหรับหนูนะคะ หนูจะเอาไปขายนะคะ มันจะมีคนมารับซื้อนะคะ เขาก็จะเอาไปทำไบโอดีเซลนะคะ ตามด้วยใบเตยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เผือกเส้นลงไปเลยนะคะ ทอดครั้งหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะจนเกินไปเนี่ย มันจะไม่กรอบทั่วถึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเกลี่ยๆหน่อยนะคะ แบบนี้ เวลาทอดออกมานะคะ เขาจะได้สวยนะคะ ก็กรอบทั่วถึงด้วย สูตรเค็มทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายนะคะ ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เนยนะคะ เราต้องดูก่อนนะคะว่าเนยเนี่ยมันเค็มไหม บางยี่ห้อมันก็เค็มจนเกินไปนะคะ ซื้อมาก็ชิมก่อนก็ได้นะคะว่าเค็มไหม ในส่วนของใบเตยนะคะ ทอดทุกครั้งก็ใส่ทุกครั้งนะคะ มันจะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็น้ำมันของเรานะคะ จะไม่มีกลิ่นหืนนะคะ ใบเตยจะช่วยได้นะคะ สีออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เหลืองสวยนะคะ กรอบทั่วถึงนะคะ เราก็จะใส่ตะแกรงนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ อีกทีหนึ่ง เผือกฉาบของเรานะคะ ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ ฟังจากเสียงนะคะ กรอบเป็นเส้นสวยนะคะ เส้นไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ อร่อยมาก ฟังเสียงนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คกันนะคะ ถุงที่หนูใช้นะคะ เป็นถุง5ครึ่งคูณ8นะคะ วันนี้หนูมีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปในเมืองเนาะ เราก็จะมาทำการแพ็คกันเลยนะคะ เราชอบแพ็กเกจแบบไหนนะคะ ก็ใส่แบบนั้นนะคะ อันนี้หนูจะทำให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะคะ จะง่ายกว่า ใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ หนูส่ง 8 บาทนะคะ เนื่องจากว่าเราซื้อเผือกนะคะ มาจากสวนนะคะ เป็นสวนของป้านะคะ ก็เลยได้ราคาถูกหน่อยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ซื้อมานะคะ ก็คำนวณต้นทุนนะคะ ซื้อเผือกนะคะ ถุงนึงนะคะ น่าจะประมาณ 10 โลนะคะ ทอดออกมาแล้วนะคะ จะได้เท่าไหร่ก็หักกำไรแล้วก็ต้นทุนหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แล้วก็จะมาคำนวณอีกทีนะคะ ว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้หนูทำให้ดูเฉยๆนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการทำนะคะ เผือกฉาบรสเค็มนะคะ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ หนูก็จะนำไปซีลนะคะ พอเราแพ็คใส่ถุงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาซีลปากถุงนะคะ พับแบบนี้นะคะ ให้เรียบๆนะคะ แบบนี้ ก็ใส่วางลงไปนะคะ ซีลครั้งหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 3 ถุงนะคะ เครื่องซีลเครื่องนี้นะคะ หาซื้อได้นะคะ ตาม Lazada นะคะ มีขายนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลยว่าซื้อที่ไหนนะคะ ใน Lazada มีขายนะคะ เครื่องหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ไม่เกิน 500 บาทนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าดึงแรงจนเกินไปเนี่ย เขาจะขาดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ใส่สติกเกอร์ยี่ห้อเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะคะ เวลาลูกค้านะคะ ซื้อของเราไป ถ้าเขาติดใจนะคะ เขาจะได้โทรหาเรา จะได้สั่งของของเรานะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเผือกฉาบนะคะ แบบเส้นนะคะ รสเค็มนะคะ สูตรครัวประไพวันนี้นะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดหนูก็ขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนำไปทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ